สวัสดีค่ะ อุ้ยเห็นน้องนางไหมคะ <laughs> สวัสดียามเย็นๆนะคะ พี่ๆ แม่นิกกับพ่อจ๋าอุ้ย น้องนาง หนูจะนอนลงมาเลยไม่ได้นะลูก โอ้ยนี่เพิ่งพาออกเดินยังไม่ถึงหน้าบ้านเลย โอ้ วิถีเด็กอ้วนใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่ไหวจริงๆแม่จ๋าไม่ไหวจริงๆ <laughs> ราบเป็นหน้ากลองไปเลยสิจ๊ะ โอ้ย เอ้ยเอ้ยย่าย่าเข้าตาลูกอ้วนเอาย่าในตาออกให้ก่อน ฝั่งน้องนิกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ออกให้ลูกโอเคออกแล้วออกแล้วไปไปไป <laughs> พอดี <laughs> โอ้ย วิถีเด็กอ้วนนะคะพี่ๆไป พานางไปลูกไป เดินกลางๆสิคะลูกนั้น <laughs> เบียดแม่ไปแล้วตาอ้วน พาลูกนางออกเดินเล่นค่ะ พี่ๆขาเสียงน้องนิกอาจจะแหบๆหน่อยขออภัยนะคะน้องไม่สบายค่ะ อ่า เดินเล่นยามเย็นเดินเข้าหมู่บ้านค่ะ เอ่อทำไมต้องมัด เอ่อเชือกให้น้องตรงกลางนะคะ เพราะว่าไม่ให้น้องรู้สึก เอ่อจักจี้นะคะจักจี้ เวลาใส่ชุดหรือว่าทำอะไรน้องจะได้ไม่ ไม่จักจี้นะคะพี่ๆอ่า โอ้ยคุณตายังอยู่อยู่เลยคุณตากลับมาจากสวนแล้วไปหาคุณตาไหมคะเนี่ย ไปหาคุณตาของหนูไหมลูกอุ้ยพุงแน่นมาก พุงแน่นมากนู่นค่ะ คุณตาเขาอยู่บ้านเขาทางโน้น กินกล้วยบ้านยายอีกแล้วหรอ จะไม่ขึ้นไปหรอเนี่ย <laughs> โอ้ ประตูนี้ขึ้นไม่ได้ <laughs> ชนประตูไปเลย <laughs> ประตูนี้ขึ้นไม่ได้จะชนประตูไปเลยนะคะพี่พี่ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะคะภาษาเด็กเนาะ เดี๋ยวคุณย่าล้างกล้วยให้ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆอ๋อ
เรียกต้องย่ำจ้าได้ไหม
ขึ้นไปกินกับคุณยายแล้วค่ะ รู้นะคะว่าตรงไหนมีของกินรู้เดินขึ้นไปเลย <laughs> เดินขึ้นไปเลยหาข้าวหาข้าวกินอืม อ่ะกินก่อนกินก่อนกินก่อน <laughs> โอ้ยที่น้องเดินเข้าไปบนบ้านเพราะว่าเขาอ่ะเคยได้กินกล้วยกินกล้วยแล้วก็กินข้าวนะคะก็จะจำว่าเอ้ยเนี่ยเราได้กินกล้วยเราก็ต้องได้กินข้าวอย่างนี้นะคะอ่ะวันหลังมากินข้าวลูก อันนี้กินกล้วยพอแล้วพอแล้วหมดแล้วหมดแล้วโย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  หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> รู้ทุกอย่างไม่ไป <laughs> ยังไม่ได้กินอันนี้ไงยังไม่ได้กินข้าว เพราะว่าน้องอ่ะ คือเขาจะรู้เลยว่าเขาอ่ะ ได้กินกล้วยได้กินข้าวได้กินของที่นี่เขาก็จะเดินเข้ามาเลยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยเออเนี่ย บ้านเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปอีกเหรอ ดูบุย ดูดู มาลูกมา ไปหาตาดีกว่า ตาอยู่คนเดียวเราไปหาตากันดีกว่า ผุงแน่นมากค่ะ ผุงแน่นดึบเลยนะคะ ไปหาคุณตากัน ตาจะจำหลานคนดื้อได้ไหมเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจ โอ้ พี่ควานเขาก็อาบน้ำทำความสะอาดให้คุณตาค่ะตอนเย็นเนาะ แต่ลูกนางอาบแล้วนะคะ เออแวะมาหาตาให้คุ้นชินกันค่ะโอ้ยขออภัยค่ะให้คุ้นชินกันนะคะ เราครอบครัวเดียวกันเนาะยังไงเราก็ต้องเอ่อ รู้จักกันไว้คุ้นชินกันไว้นะคะดูไปมุดใต้คางตาคุณตาไม่ใช่พ่อหนูนะลูกอู้แล้วตาก็รักนะคะยกหน้าขึ้นเลยดูค่ะพี่ๆถ้าไม่ใช่ช้างที่รักเด็กนี่เขาสกัดเลยนะคะดูกอด <laughs> จะกอดตาม <laughs> ลูกนางนี่ต้องมีดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไปที่ไหนใครก็รักนะคะเขาก็อาจจะมีลูกอ้อนของเขาคุยภาษาเขาไปนะคะซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ไม่ไม่สามารถรับรู้นะคะพี่ๆภาษาเขาเนาะบางทีเขาอาจจะคุยอะไรกันเราไม่ไม่รู้นะคะ อ่า พอยางรักกันพอยางเออให้ตากินกล้วยด้วย <laughs> น้องนาง จุ๊บจุ๊บตานะลูกไม่ใช่พ่อจ๋าหนูได้นั่น คุณตานี่เราก็ไม่ค่อยรู้นิสัยมากเพราะว่าเราก็ไม่ได้เลี้ยงเขาเนาะพี่พี่ขา ก็เป็นพี่อิงที่ดูแลนะคะแต่ถ้าเป็นพ่อจ๋าเราก็จะรู้นิสัยใจคอร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ <laughs> คุณตาขออีก กล้วยอร่อยครับแล้วใครบอกว่าหกสิบสองไม่แจ๋วคะดูขาที่ห้าซะก่อนนะ อ่าให้ดูชัดๆเลยค่ะ ใครบอกหกสิบสองไม่แจ๋วพูดใหม่นะจ๊ะหลานๆดูลูกนาง เออลูกนางไม่ยอมนะพอเขารู้ว่าคุณตาได้กินกล้วยเขาอะ พอเขาเขาเห็นว่าตาได้กินกล้วยเขาเขาก็ไม่ยอมนะคะไม่ยอมแบบเฮ้ยมันของเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> กินสับปะรดตายอีกเหรอ <laughs> หาลูกสับปะรดได้นะตาอ้วน เออเขาหาเขาดมกลิ่นหานี่นะคะ เขาจะใช้ประสาทสัมผัสทางการดมกลิ่นกับงวงเขานะคะพี่ๆหาลูกสับปะรดนะคะ ก็ไม่ไม่รู้ว่าเอ้ยได้จนได้ตาอ้วนเห็นไหมนั่น โอ้เก่งจังเออเอาให้ลูกนางด้วย สับปะรดก็จะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะถูกใจลูกๆเขาเลย โอ้มีหลายลูกนะเนี่ย นี่ถูกใจหมดย่างหาก่อนหาก่อน เออให้เขาหาก่อน มีเหลือไหมเอาตก กินยังไงให้ตกล่ะลูกเออ กัดยังไงให้ตก ป่ะ วันนี้มาทักทายคุณตานะคะคุณตาเขากลับมาจากสวนพอดีค่ะ
เออป้าป้าคนนั้นป้า
พอดีคุณตาเขาจะไปสวนทุกวันนะคะเขาไปเช้าเย็นกลับเนาะ อ่าบางวันมาก็คุณตาอาจจะยังไม่กลับก็ไม่เห็นคุณตาวันนี้มาเจอคุณตาพอดีก็ได้พา ลูกนางมาทักทายมาหาคุณตานะคะ เอาอะไรเอาหญ้าเหรอ <laughs> ป่ะ มืดแล้ว ตะวันตกดินแล้ว
เกี่ยวกับซื้อเรียบเรียบจ้าเลย
เออข้ามไปเฉยๆนี่เราเราเรากลับบ้านก่อนเนาะ
มาเรื่องเรากำลังกายตรงนี้ก่อนลูก
เออเพราะว่าวันนี้ อากาศร้อนนะคะอากาศร้อนแล้วก็มาค่ำด้วย แต่ว่าก็ต้องขอให้แต่ลูกได้เดินค่ะนะคะ เดินนิดเดินหน่อยเท่านี้เขาก็โอเคแล้วนะคะ อ่า วันนี้แม่สุขภาพไม่ค่อยเต็มร้อยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้หรือวันถัดไปแม่เต็มร้อยเนี่ยพาลูกเดินไกลกว่านี้อยู่นะคะ
เอ เอเองราจัดคือมาแม่
<laughs> จะล้มตัวลงนอนไม่ได้เสาไฟฟ้าลูก
มามานี่นะมา
เห็นตรงไหนหญ้าเยอะๆเนี่ยจะชอบล้มตัวลงนอนนะคะ <laughs> แบบคือไม่อยากเดินไปต่อแล้วอะอยากกินอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆด้วยความที่เด็กเนาะเขาก็ จะประมาณนี้เลยนะคะภาษาเขา
อ่าในหลายคนก็ในหลายในจ้าเออแล้วเจ้าแล้วเจ้าคุยจ้าฮือเดิน
<laughs> ไปเลย
เว้ยเฮือก่อนละเอ้ยระวังจะไล่ล้อมนะ
<laughs> อ้าวตัวน้อยมาจากไหนเนี่ย อ่ะให้คุณตาไปก่อนค่ะน้องนางคุณตาไปเลยค่ะ อ่าไปเลยน้องนางเดี๋ยวนี้รถคันเล็กเขาไม่หวาดเสียวไม่หวาดกลัวเลยนะคะแต่ว่า กับรถคันใหญ่เขาก็มีกลัวอยู่นะคะแต่ว่า ก็ไม่ได้กลัวแบบว่าโอ้ยแม่หนูไปแล้วหนูวิ่งแล้วเหมือนแต่ก่อนนะคะนี่ก็คือแบบเขาก็มีพัฒนาการขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ด้วยความที่ได้ไปทำงาน ไปเป็นผู้ติดตามให้พ่อจ๋านะคะก็ได้เจอรถบัสได้เจอรถพ่วงรถเขามาทำงานอะไรต่างๆก็ได้เจอเยอะนะคะก็เลยทำให้น้องเนี่ย แบบว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆกับเรื่องรถนะคะ แต่ถามว่ายังกลัวไหมยังกลัวนะคะยังกลัวแต่ว่าจากร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหลือแบบ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆอ่า เราก็ต้องพัฒนาการไปเรื่อยๆเนาะพี่ๆค่ะ <laughs> พอจะถึงหน้าบ้านแล้วรู้นะเออ จะเตรียมเลี้ยวเลย <laughs> จะเตรียมเลี้ยวเลยนะคะ เอออย่าวิ่งนะแม่วิ่งไม่ทันนะ <laughs> แม่วิ่งหาตามลูกนางไม่ทันนะลูก อ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่เลี้ยวจริงแล้วนี่เลี้ยวจริงแล้วรอบนี้ เออไปเลย ใบหม่อนคุณยายทวดเนี่ยไม่ได้กินนะคะ แต่ว่าให้แต่ได้เด็ด <laughs> ให้แต่ได้เด็ดถามว่ากินไหมก็ไม่นะคะ ไปลูกไปไป
ไม่เอาลูกไม่ไรนะลูก
<laughs> ไม่ไล่เจ้าแลมโบ้นะสงสารน้องนะ
โอ้ย
จะวิ่งไปไล่น้องได้นั่นตาอ้วน <laughs> ใจเย็นๆสิลูกเป็นคนเก่งแล้วเขาไม่ไล่น้องนะ นั่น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 
เอาลูกไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ไม่เอาน้องนาคนเก่งลูก
เผลอไม่ได้เลย
เอาหน้าหิวแตงโมลูกเดี๋ยวให้แม่ล้างแตงโมให้ลูก
ได้เดี๋ยวแม่ล้างแตงโมให้ค่ะไปที่พักก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้ช่างเขาทำงานมีหลายอย่างเลย รีบเข้าที่พักก่อน อ่าแม่จ๋าให้กินแตงโมก่อนน้องนางอ้าปากลูก งามงามงามอุดุตา <laughs> ไป ถึงบ้านแล้วจ้า ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสงสัยแตงโมจ้า <laughs> ไปให้พ่อจ๋ากินด้วยเลย เดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ